โอ้ กลับมาเจอกันอีกแล้ว วันนี้ผมก็จะมาจัดอันดับ map ใน Roblox เย้ วันนี้ผมจะเอา tier list เป็นนี่เดี๋ยวแก้ไข อันนี้คือโคตรสนุก สนุก แล้วก็ดี ใช้ได้ แย่ แล้วก็กาก map แรก map 99 คืน โอ้โห map นี้ ถ้าพูดไปก็คือเป็น map ที่เอาชีวิตรอดดีที่สุดใน Roblox เลยก็ว่าได้ เป็น map ที่หลายๆ คนชื่นชอบ รวมถึงใครก็ได้ แต่ไม่ใช่ผมแน่นอน เพราะผมว่าผมแบบนี้ ผมน่าเบื่อมาก ผมไม่รู้จะทำอะไรเลย งั้นเอาไปสำหรับผมนะ ความคิดเห็นส่วนตัวผมให้ดี map ต่อมา Grow a Garden โอ้ย แบบนี้ เป็น map ถ้าเป็นแต่ก่อนนะ ผมให้โคตรสนุก แต่ว่านั้นตอนนี้เกมมันก็เหมือนจะตายแล้ว gameplay ก็เดิมๆ น่าเบื่อ อัปเดตก็อัปเดตซ้ำๆ ไม่มีอะไร ณ ตอนนี้ผมให้เป็นที่สนุก Blox Fruits ไม่พูดพร่ำทำเพลง ถ้าเป็นแต่ก่อนโคตรดี ถ้าเป็นตอนนี้ ขอโทษครับ ขอโทษ Blox Fruits ด้วยครับ ตอนนี้เอาไป ใช้ได้ ผมไม่ค่อยได้เล่นแต่ก่อนติดจากเฮเว่น ต่อไป สนุก แบบนี้ไม่ต้องพูดเลย ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าเป็นแบบแนว roleplay อะใช้ชีวิต ส่วน map Murder Mystery โอ้เป็นแบบตำนานมากเลยนะครับ แบบนี้ ผมว่าโคตรสนุก แต่ต้องเล่นกับเพื่อน เล่นคนเดียวไม่สนุก ต่อมาเป็น Steal a Brainrot อุ้ยแบบนี้ เป็นแบบ brainrot โดนลบโดนลบโดนลบแบบนี้ขอโทษครับขอโทษครับ เป็นแบบที่สนุก gameplay เรียบง่าย เข้าใจง่าย ตัวละครกินสมอง แต่เป็นเกมที่กินสมองผมให้ไปที่ โคตรสนุก แต่ผมไม่ค่อยได้เล่นแล้วช่วงนี้แต่ก่อนเล่น ต่อไป Adopt Me ใช้ได้นะผมไม่มีความทรงจำอะไรกับแบบนี้เยอะ The Strongest Battleground อุ้ย map ที่เป็นแบบ Battleground อันแรกไม่ก็อันดับต้นๆของ Roblox เลยที่มีคนเล่นเยอะและดีขนาดนี้ ผมให้ไปทางด้านของ ดี map อนิเมะอะไรวะเนี่ยอนิเมะ Last Stand เอาไป ใช้ได้ อันนี้เป็น Plants vs Brainrot Brainrot เด็ก ก็เป็น map ที่ เป็นแบบ แบบ Plants vs Zombies บวกกับ Brainrot ซึ่งจะเป็นตัว Brainrot แต่ พวกพืชผักอะไรงี้จะเป็น ผักนั่นแหละ เป็นผลไม้ อย่างนี้ ผมให้เป็นที่สนุกเลยแต่ก่อนตอนนี้ก็ สนุกอยู่ ถ้ากลับไปเล่นก็ ถ้าบอกให้ผมกลับไปเล่นก็คงไม่ เพราะผมรู้สึก ผมไม่อินกับแบบนี้เลย ต่อมา Forsaken แบบนี้ ผมเล่นรอบเดียว ผม รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้แย่ ก็ใช้ได้อะ แต่ผมเห็นมี อะไรไม่รู้เยอะแยะเต็มไปหมดมีแต่คนชอบหรือมันอะไรไม่รู้ผมไม่เข้าใจว่ามัน สนุกตรงไหน ต่อไปแบบนี้ผมจำชื่อภาษาไทยได้ที่แบบคู่แข่งมั้งเป็นแบบ ยิงปืน ตุ้มตุ้มตุ้ม ยิงปืนกัน ก็เป็นแบบที่สนุกใช้ได้ ไม่ได้แย่แต่ผม รู้สึกว่าแบบนี้มันก็วนซ้ำๆไปไม่ได้มีอะไร ก็ให้ไปที่ใช้ได้ ขอไปเดี๋ยว Jailbreak ตำนาน ตำนาน ตำนานณตอนนี้ก็ไม่ได้มีอะไรแล้วแบบนี้ คนเล่นก็ไม่ได้เยอะเท่าแต่ก่อน ผมให้ไปที่ดี Epic Game ต่อไปพิซซ่า โอ้โหแบบนี้ โอ้โห มีแต่แบบเก่า Bee Swarm แบบนี้ ผมไม่ค่อยได้เล่นนะแต่ผมไม่รู้จัก แล้วผมมาเล่นตอนช่วงแถวนี้แหละ แล้วผมรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้น แต่มันเป็นแบบเก่า ผมให้ไปที่ดีแล้วกัน แบบเร็วเนี่ย Dress in Place เอาไป ผมผู้ชาย ไม่มีอะไรเลยมันไม่มีอะไรเลย ส่วน map นี้ เอาเป็น ผมไม่เคยเล่นนะ ผมไม่รู้มันเป็นยังไง ผมให้ไปที่ เอาหายไปไหนเนาะ เมื่อกี้ไอ map Bloxburg ผมให้ไปที่สนุกนะผมให้ไปที่สนุก มีฟิตี้เหมือนแบบนี้จะมีดราม่าเยอะไหมไม่รู้หรือผมจำผิดเอาไปที่ แย่ หยอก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 ใช้ได้ ที่ปักไทยคูณไว้ผมเล่นอยู่โห สนุก เอาไปโคตรสนุกตำนานด้วย ต่อไปอาร์เซนอล บุ๊กก็สนุกเนาะ เอาไปดีแล้วกัน ต่อไปเลฟโทเปียเป็นแบบแนว roleplay คล้ายๆกับ Brookhaven แต่เป็นแบบที่สมจริงกว่า Brookhaven หลายเท่ามาก มีความสมจริง อะไรหลายอย่างที่มันดูดี เอาว่าไปสนุกเหมือนกัน โหเพลงอะไร แต่ก่อนตอนที่ผมเล่นกับพี่นะโอ้โหคือ โคตรสนุก อันนี้คือ map อะไรวะเนี่ย ผมไม่รู้จัก อ่ะขอเปลี่ยนอันนี้เป็น map อะไรวะ อัพไป Tower of Hell ครับ ต่อไป Roblox Dead map อะไรวะ ขอโทษครับ Piggy ตอนที่ผมเล่นกับพี่คือแบบ โอ้ย โคตรสนุก อันนี้คืออะไรนะ ผมลืมชื่อ นั่นแหละ แบบนั้นแหละ มัน เออ ใช่ Rainbow Friends ใช่แบบนี้ เอาไปดีนะ ก็หมดเด็กเบี้ยว map อะไรวะ ไม่รู้จัก พี่ตุริ นี่ผมเคยแบบยิน AFK เป็นชั่วโมงอะแล้วอยู่ดีผมก็ได้ Robux มา5 Robux อะชั่วโมงแรกกับ5 Robux อะตอนที่ผมไม่มีอะ เอาไปใช้ได้308สนุก บิวโบสตอนนั้นอะผมเล่นกับพี่แล้ว พี่ของผมอะมีของเยอะมาก แล้วแบบตอนนั้นมันคือโคตรสนุกแล้วผมใช้ของพี่สร้างอะ แต่ตอนผมไม่มีของนะผมของกลับมาผมพึ่งแต่พี่อะ โคตรดี map เลยวะดาวตำนาน โคตรตำนาน GTA เวอร์ชัน Roblox แบบแข็งๆต่อไปเพชรซิม สนุก เบสบอล อู้ สนุก อู้ map นี้ เอาไปใช้ได้ ผมไม่ค่อยได้เบสบอล ถ้าเป็นแต่ก่อนนะ ผมว่าเป็น map ที่สนุกมากๆ แต่ถ้าเป็นตอนเนี้ย มันก็ใช้ได้ มันก็ดี มันก็ดี อีเวท ใช้ได้ แต่ว่าดี โอ้โห ไอ map สุดท้าย โอ้โห map สุดท้าย ตลกเลย คิดถึงตอนแต่ก่อน ก็ประมาณนี้สำหรับ tier list ที่ผมจัดไว้ในคลิปนี้ ส่วนไอ้ Bloxburg ที่ผมเผลอลบอยู่ที่สนุกนะครับ ส่วนอีก map นึงที่ผมลบไป map นี้ไม่รู้จัก ผมลืมนะครับ หรือผมไม่เคยเล่นไม่รู้ งั้นก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ